พระกริ่ง พรหมมุนีสมเด็จพระสังฆราชแพวัดสุทัศน์นะครับ องค์นี้เป็นพระเก่าถึงยุคนะครับ แต่เจ้าของเดิมเขาล้างมา พระองค์นี้ไม่ได้แต่งนะมีแทงตะไบเก็บตรงกิ่งหน่อยหนึ่ง ซึ่ง กริ่งจะ อยู่ทางด้าน หลังนี้นะครับ นี่ครับ ฝังอุดกิ่ง เป็นพระเก่าถึงยุคนะครับ หายากมากเพราะสร้างน้อยตามกำลังวันนะ บางครั้งก็สร้าง6องค์บางครั้งก็สร้าง21องค์ แล้วแต่วาระฤกษ์นั้นๆแล้วก็ เนื้อหามวลสารนิด หายากมากว่ากันว่าใช้ มวลสารถึง9ชนิดนะ ในการสร้างแต่ละครั้ง พระจะหายากมาก เพราะสร้างไว้น้อย สายวัดสุทัศน์ องค์นี้หน้าตาก็ ผมให้ 70% นะครับ งดงามนะครับ ถ้าส่ององค์จริงนี้จะเป็นประกายเลยครับ แลเจ้าน้ำเงินนี่ขึ้นเห็นเลย เป็นหล่อประกบนะครับ ยังเห็นตะเข็บอยู่ ที่พระเศียรท่านเม็ดพระศกก็ตามอายุกาลเวลาก็สึกไปเยอะแล้วจับ เจ้าของเดิมล้างมาด้วย งดงามยิ่งนักนะครับ มีรอยแทงตะไบเก็บ งดงามจริงๆเลย จะหาชมตัวจริงได้ยากยิ่งมากนะครับ เพราะผู้ที่มีครอบครองก็ จะหวงแหนเก็บไว้บูชา ดูครับดูสนิมใต้ฐานมีรอยจาน พอสะท้อนกับแสงนี่ พวก โลหะ มีสนิมขึ้น งดงามยิ่งนัก ผมจะหมุนไปรอบๆนะครับ จะให้เห็น ความแตกต่างโลหะผสม ถึงจะไม่สวยนักแต่ก็ได้ความคลาสสิกครับ เพราะเป็นหล่อ โบราณ บางองค์ก็แทง ให้ช่าง แต่งนะครับ ดูตามซอก บางองค์ถ้าจะแต่งแล้วมันก็จะสวยหน่อยแต่องค์นี้ น่าจะแต่งน้อยมาก เสียดายเจ้าของเก่าเขาล้างมาแต่ก็ดีอย่างมันเห็นเนื้อในดูได้ชัด ดูครับดูกระแสโลหะ อายุความเก่า พระกริ่งพรหมมุนีสร้างหลายวาระนะครับ ดูกระแสโลหะ นี่ใต้ฐานเรียบนะครับแต่ว่ามีจานอักขระเต็มเลย รอยจานมือ เราก็ไม่สามารถทราบได้ว่าเป็นลายมือของสมเด็จพุทธจารย์พระสังฆราชแพรหรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าจะมีความเป็นไปได้นะ คนที่ได้มาครอบครองเขาอาจจะ เอามาให้อาจารย์องค์ใดจารย์ที่หลังก็ได้ ถ้าใครมีความรู้ก็ ช่วยแนะนำได้นะครับ ติชมได้ครับ รับความคิดเห็นของทุกๆท่านนะครับ ดูกระแสโลหะ พายเงินขึ้นวิบวับเลย สุกจังทอง พระส่ององค์จริงนี่ทองเปล่งประกายเลย ตามซอก ก็ยังมีความเก่าไว้ให้เห็นนะ พอผิวเปิดแล้วมันจะดูง่ายอันนี้ครับดูกิ่งที่อุด เม็ดพระศกครับ ดูซอกขี้เบ้านะ ยังติดตามในซอก เม็ดฐานบัวเลยนะ ตามซอกนิ้วมือนะ ดูครับ องค์นี้กว่าจะได้มาผมแค้นเจ้าของหลายปีมากเลยนะครับ ขึ้นคอบูชาได้สนิทใจเลยองค์นี้ พร้อมรับทุกคำติชมครับ ใครจะแสดงความคิดเห็นให้ความรู้เพิ่มเติมก็ได้นะครับ สายวัดสุทัศน์นี่น้อยคนนักจะได้ครอบครองนะ ผมได้มาก็ถือว่าเป็นบุญของผมแล้ว เขาสร้างหลายวาระมาก พายุ24กว่านะครับ100 กว่าปี สังฆราชแพนี่น่าจะเป็นยุคสมัยรัชกาลที่6นะครับ วันนี้มือไม่ค่อยนิ่งนะครับ ได้ปุ๊บก็ถ่ายกันสดๆเลยไม่ได้ตั้งกล้องตั้งอะไรเลย ธรรมชาติมือไม้สั่นเลย ดีใจสุดๆ ครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สะท้อนกับแสงนี่มันจะเห็น โลหะต่างๆนี่หมดเลยครับเงินทองผสม นาค พวกดีบุกแร่ต่างๆที่ก็ผสมลงในเนื้อโลหะ ผสมนะครับ รอยจานต่างๆก็ชัดเจนนะครับ คราบสนิมขุมขึ้นเต็มเลย ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ